การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพัฒนานิคม ขอนำเสนอ ผลการดำเนินงาน การให้บริการแก่ลูกค้า และการปรับปรุงภูมิทัศน์ ทั้งภายในและภายนอก อาคารสำนักงาน เพื่อเข้าร่วมคัดเลือกเป็นการไฟฟ้าดีเด่น ด้านบริการลูกค้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพัฒนานิคม ภายใต้การบริหารงานของผู้จัดการชัยเดช กสิวัฒน์ และผู้บริหารงานทุกท่าน ได้ร่วมกันทำให้ลูกค้าในพื้นที่ได้รับความชื่นชม ด้านการบริการลูกค้ามาโดยตลอด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพัฒนานิคม รับผิดชอบลูกค้าในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี บางส่วนของอำเภอแก่งคอยและอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ทั้งหมด 104 หมู่บ้าน 12 ตำบล ดูแลลูกค้าประมาณ 25,000 ราย แบ่งเป็นลูกค้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัย 82% และเป็นลูกค้าประเภทผู้ใช้ไฟรายใหญ่ประมาณ 200 ราย โดยรายได้ส่วนใหญ่มาจากลูกค้าประเภทผู้ใช้ไฟรายใหญ่ และเนื่องจากพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การตั้งโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้รายได้ค่าไฟเฉลี่ยต่อเดือนมีมากถึง 200 ล้านบาท
กับผมนายชัยเดช กสิวัฒน์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพัฒนานิคม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพัฒนานิคม เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาการบริการให้เป็นเลิศแก่ลูกค้า ภายใต้ค่านิยมร่วมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ว่าบริการดีมีคุณธรรม โดยเราให้ดำเนินการตามนโยบายต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้รับการบริการที่รวดเร็วถูกต้องเป็นธรรม และมีมาตรฐานอาทิเช่น การอำนวยความสะดวกในการให้บริการของลูกค้าในบริเวณสำนักงาน การบริการด้านขอติดตั้งมิเตอร์ งานขยายเขต และกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้อง การรับชำระเงินค่ากระแสไฟฟ้า และการจดหน่วยพิมพ์บิล การรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งออกหน่วยเคลื่อนที่ การเยี่ยมเยียนผู้ใช้ไฟรายใหญ่มากถึง 72 รายต่อปี การจัดการข้อร้องเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ การให้บริการงานด้านการแก้ไขกระแสไฟฟ้าขัดข้อง รวมถึงการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ PEA พัฒนานิคม ใส่ใจลูกค้า พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีความเป็นเลิศเรื่องงานด้านบริการ
เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพัฒนานิคม ในด้านการให้บริการลูกค้า รวมถึงการทำให้พนักงานมีความสุขในที่ทำงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพัฒนานิคม จึงได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้มีความเหมาะสมแก่การให้บริการลูกค้า บริเวณภายนอกอาคารสำนักงาน เรามีป้ายบ่งชี้ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสำนักงานและพื้นที่พักผ่อนตามจุดบริเวณต่างๆ ให้มีความร่มรื่นและเพียงพอ จัดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่เพื่อให้ไม่เกิดการรบกวนต่อลูกค้าท่านอื่น มีการคัดแยกขยะภายในสำนักงาน จัดพื้นที่ให้บริการสำหรับผู้พิการ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ ห้องน้ำ ทางลาดชัน และปุ่มขอรับบริการพิเศษ ทั้งยังมีระบบรักษาความปลอดภัย ทั้งกล้องวงจรปิดและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ภายในอาคารสำนักงาน เรามีการติดตั้งประตูอัตโนมัติ มีการจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก และให้คำแนะนำแก่ลูกค้าที่เข้ามารับบริการ จัดพื้นที่สำหรับลูกค้าที่รอรับบริการประมาณ 30 ที่นั่ง และที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ มีการแบ่งแยกพื้นที่การให้บริการ และการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ให้เพียงพอต่อการให้บริการ อีกทั้งยังมีจุดให้บริการสำหรับลูกค้า เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ อาทิเช่น แว่นสายตา จุดให้บริการอินเทอร์เน็ต จุดชาร์จโทรศัพท์ มุมเครื่องดื่ม และเบอร์โทรติดต่อจักรยานยนต์รับจ้าง ในด้านความปลอดภัย เราได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมากถึง 8 จุด รวมถึงมีอุปกรณ์ในการดับเพลิง มีการจัดช่องทางฉุกเฉิน และจุดรวมพลกรณีเกิดเหตุไฟไหม้
สวัสดีค่ะ PEA พัฒนานิคมยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะติดต่ออะไรคะ
ชำระค่าไฟ
มีใบแจ้งค่าไฟฟ้ามาไหมคะ รอคิวสักครู่นะคะ
ขอเชิญหมายเลข 163 ที่ช่องบริการ 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะชำระค่าไฟนะคะ
ครับผม
นำบิลค่าไฟมาไหมคะ ค่ะ คุณสมศักดิ์นะคะ
ครับผม
250 บาทค่ะ รับมา 300 นะคะ เงินทอน 50 บาทค่ะ รบกวนกดประเมินความพึงพอใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ